สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ นี่ครับวัดเสนานาถครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อสักครู่อยู่ที่ว่าการอำเภอ นี่ครับ ติดต่อวัดเสร็จก็ไปติดต่อที่ว่าการอำเภอ ติดต่อที่ว่าการอำเภอเสร็จก็กลับมาที่วัด เพื่อมาจองนี่ครับศาลา นี่ครับมีทั้งหมดเรียกว่าน่าจะนับ10ศาลาครับ ศาลาเยอะมากครับ เรียกว่าว่างหลายศาลาครับ FC ยังมีว่างอยู่หลายศาลา เนี่ยศาลานี้ก็ว่างครับศาลาข้าว นี่ครับหลายศาลาว่างครับ เลยจะมาจองก็ได้เลยครับด่วนเลยนะครับยังมีว่างอยู่หลายศาลาครับตอนนี้ ศาลา4ศาลา5นี่ครับ นี่ครับ FC ครับเรามาดูรายละเอียดของเตาเผาครับเตาเผาศพระบบปลอดมลพิษ นี่วัดเสนานาถวรมหาวิหาร นี่ครับจัดสรรโดยสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติปีงบประมาณ 2547 งบประมาณ1,800,000นะครับนี่ครับ นี่ครับ เราอยู่ที่วัด ตายเราก็ต้องเผา นี่ครับ นี่มาติดต่อประสานงาน จองวัดจองศาลาครับ จองเมรุนี่ครับพอเราเกิดมาก็แก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ